สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1161 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าบทเพลงความรักที่พัดผ่านสายฝนลูกธนู ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เกาะวาเล่ซึ่งมีการต่อสู้เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งที่นั่น โดยที่เราจะได้เห็นดราก้อนพ่อกับแชงและก็ชัมล็อกที่กำลังวิ่งหนีไปแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยกลับมีลำแสงเลเซอร์ได้ยิงไปที่ดราก้อนจนมันทำให้ดราก้อนแล้วก็เด็กๆนั้นล้มลง ซึ่งเราจะได้เห็นว่าแชงในวัยเด็กเนี่ยหัวของเขานั้นก็แทกกับพื้นจนหมดสติ ซึ่งคนที่โจมตีดราก้อนนี่คืออัศวินเทพผู้หญิงที่เธอนั้นตัวใหญ่และก็มีฟันแหลมคมโดยที่เธอนั้นมีชื่อประมาณว่าเซนมัฟฟี่และเธอนั้นมีความสามารถในการยิงลำแสงออกมาจากปากเหมือนกับความสามารถหล่อๆฟาซิฟิต้า และหลังจากนั้นมัฟฟี่นี่ก็ได้อุ้มแชมล็อกขึ้นมาเพราะว่าเธอนั้นถูกเผ่ามังกรฟ้าทั้งสามมาไว้เธอเนี่ยพาเด็กๆกลับไปก่อนที่กาลิงเลยจะรู้เรื่องราวพวกนี้ไม่อย่างนั้นเผ่ามังกรฟ้าที่รับผิดชอบเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะต้องถูกกาลิงในฆ่าตายแน่ โดยที่มาฟี่นั้นประหลาดใจนะว่าคนอย่างกาลิงเนี่ยก็มีลูกกับเขาเหมือนกันแถมเธอนั้นยังประหลาดใจด้วยนะว่ามีคนที่ต้องการลักพาตัวลูกของเขาซึ่งดราก้อนที่ได้รับบาดเจ็บเขานั้นก็ได้คิดนะว่าเขานั้นต้องช่วยเหลือเราเด็กๆเพราะว่านั่นคือการชดใช้บาปของดราก้อนที่เขานั้นมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ฆาตกรรมชั่วร้ายครั้งนี้ และในระหว่างที่มาฟี่ในกำลังจะฆ่าดราก้อนเนี่ยในตอนนั้นหนวดขาวนั้นก็ได้ฟันมาฟี่ขาดครึ่งโดยที่เขานั้นมาพร้อมกับชิกิบิ๊กมัมและก็ไคโดโดยบังเอิญซึ่งดูเหมือนชิกินั้นจะโกรธหนวดขาวนะฮะที่หนวดขาวนั้นบอกว่าชิกิกำลังจะฆ่าพวกเขาอะไรแบบนี้ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นโจรสลัดจากฮันจิโนสึก็ได้มาล้อมพวกเขาไว้แทนที่จะไปช่วยเหลือแจ็คกี้ซึ่งนั่นก็เพราะว่าโจรสลัดพวกนั้นคิดว่าการจัดการโจรสลัดที่มีชื่อเสียงพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้พวกเขานั้นมีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ว่าก็แน่นอนว่าพวกหนวดขาวเนี่ยสามารถจัดการโจรสลัดพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ส่วนทางด้านมาฟี่ที่อุ้มแชมล็อกเอาไว้เธอนั้นก็สงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบนเกาะนี้กันแน่ ซึ่งทางด้านดราก้อนที่กำลังวิ่งหนีไปเนี่ยเขานั้นก็คิดนะว่าเด็กๆนั้นถูกพาตัวไปแล้วแต่เขานั้นก็ต้องประหลาดใจที่เห็นแชงที่กำลังนอนหมดสติอยู่บนพื้นดราก้อนนั้นก็เลยพาแชงวิ่งหนีไปด้วยกัน หลังจากนั้นกามนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับต่อยพื้นในขณะที่หนวดขาวบิ๊กมัมและก็ไคโดนั้นหลบการโจมตีพวกนั้น โดยที่ไคโดนั้นอยากต่อสู้กับกราฟแต่ว่าหนวดขาวและก็บิ๊กมัมนั้นไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ พวกเขานั้นก็เลยเลือกที่จะวิ่งหนีแทนแต่หลังจากนั้นบิ๊กมัมเนี่ยก็ได้รวมร่างกับซูดแล้วก็พเมธิอุสและก็ได้ใช้การโจมตีขนาดใหญ่ใส่กราฟแต่ว่าการโจมตีพวกนั้นมันไม่สามารถสร้างความเสียหายกับกราฟได้เลยสักนิด โดยที่กราฟนั้นก็ได้บอกนะฝ่ายพวกนี้เนี่ยมันย่างซี่โครงไม่สุกด้วยซ้ำหลินหลิน หลังจากนั้นล็อกก็ได้วิ่งไปที่ใจกลางเกาะโดยที่เขานั้นได้มีการพูดถึงชื่อภรรยาในว่าเอลิส และเราก็จะได้เห็นกลุ่มล็อกและกลุ่มโรเจอร์กำลังเข้าใกล้ใจกลางของเกาะในตอนนั้น โดยที่โรเจอร์นั้นแกล้งทำเป็นยุ่งแล้วต่อสู้หนวดขาวพร้อมกับฝากให้เลลี่ไปช่วยเหลือแจ็คกี้แทนเขาซะ โดยที่ทหารเรือนั้นก็ได้พาแจ็คกี้หนีไปแต่ว่าแจ็คกี้เนี่ยถึงแม้จะถูกใส่กุญแจมือแต่ว่าเธอนะฮะก็สามารถจัดการทหารเรือพวกนั้นได้ แต่ว่าสเมิร์ตก็ได้ปรากฏตัวแล้วก็ทุบแจ็คกี้ด้วยกระบองของเขาซึ่งเขานั้นพยายามจะฆ่าแจ็คกี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วแจ็คกี้เนี่ยก็ต้องตกเป็นของกาลิงอยู่ดี และหลังจากนั้นจะได้เห็นเลลี่เขานั้นปรากฏตัวแล้วก็ได้ใช้ท่าโจมตีใหม่ ซึ่งมันมีท่าทางที่เหมือนกับโซโลที่การโจมตีนั้นเนี่ยมันสามารถจัดการซอมเมอร์จนกระเด็นหายไปได้ในทันทีนะฮะ และเลลี่นี่ก็ได้ขอโทษแจ็คกี้ที่เขานั้นมาช้าแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขานั้นได้มารับตัวเธอแล้วและหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็ได้ร้องไห้กอดกันโดยที่มีโรเจอร์และกาบันร้องไห้ด้วยความยินดีและก็ใจสลาย แจ็คกี้เนี่ยบอกนะว่าเลลี่มาช้ามากเลลี่ก็เลยขอโทษที่ทำให้แจ็คกี้เนี่ยต้องมาเจอเรื่องราวมากมายแบบนี้ แจ็คกี้ก็เลยบอกว่าเธอนั้นกลัวมาก เลลี่ก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่มีวัน แต่ว่าเลลี่เนี่ยยังไม่ทันจะพูดจบโรเจอร์และกาบันก็ได้บอกนะว่านี่จะบ้าเอาไว้ทำทีหลังได้หรือเปล่า และโรเจอร์ก็ได้ประกาศนะว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยช่วยเหลือแจ็คกี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นพวกเรามาเอาสมบัติแล้วก็หนีไปกันเถอะ และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ